ทุกคนนี่เมื่อกี้ถ่ายพูดเมาส์มอยถึงเรื่องน้องต้นข้าว ตื่นเช้ามาก็เห็นอีนักร้องแก้มหมีอะฮะข่าวที่มันจะฟ้องอะนะครับมันก็ยังมาไวรัลอยู่หน้าแรกเลยทุกคน ตั้งแต่ข่าวเหมือนกับแบบเป็นคลิปที่5วันที่แล้วอะ มันก็ยังไวรัลเนาะข่าวที่มันเป็นคอนฟ lict ความขัดแย้ง ทะเลาะวิวาทกันอย่างเงี้ยมันจะชอบหาไอ้พวกหน้า Facebook ทั้งหลายเนี่ยนะฮะเราก็แบบงงมากมึงก็ฟ้องก็ฟ้องไปถ้ามึงอยากจะค้าความรำคาญที่พูดที่รำคาญน้องต้นข้าวไม่เกี่ยวน้องต้นข้าวเขาบอกว่าเป็น FC น้องต้นข้าวเราก็ไม่รู้ว่า FC แบบไหนยังไงเขาบอกว่าทำไมไม่น้องต้นข้าวไม่บอก FC ของตัวเองให้หยุดพฤติกรรมอย่างนั้นอย่างนี้บางทีมึงก็พูดง่ายเนาะคนมันร้อยพ่อพันแม่มึงใช่ไหมคนที่ไปชอบนักร้องแก้มหมีของมึงอ่ะก็ไม่ใช่ว่าคนดีทุกคนถูกไหมเพียงแต่เขารักในเสียงเพลงบางคนก็โง่บางคนก็ฉลาดก็มี อย่าเหมารวมว่าเป็นคนที่โง่หมดฉลาดก็มี ถูกไหม คนดีๆก็มีโอ้หลากหลายมึงจะไปบอกทุกคนทุกคนทุกคนได้ยังไงเพราะบางคนเนี่ยพื้นเพการศึกษาไม่เหมือนกันใช่ไหมบางคนก็ยังอย่างขนาดมึงยังไปด้อยค่าเอ่ยว่า FC น้องต้นข้าวบางคนปากดีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็บอกว่าอะไรนะอายุก็เยอะแบบบางทีขึ้นกูมึงอย่างนั้นอย่างนี้มันก็มีเห็นไหมมึงก็อย่าไปสรุปรวมนะ แต่ที่สำคัญคือมึงอ่ะประเภทแบบ ทำเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตข่าวมันไม่เป็นมันไม่ดีอ่ะเอาง่ายๆเลยนะที่ไปแบบศิลปินไปฟ้อง FC ของคนนั้นคนนี้ไปด่าพ่อแม่มึงมึงรับไม่ได้ใครจะไปทนไหวก็มึงทำตัวให้มันน่ารักก่อนนะเขาหาปลาทุกคน เขาดำน้ำหาปลานี่คลองรอหนึ่งจ้ะทุกคน เมื่อกี้ก็เดินชมตลาดคนอาจจะดูคลิปบางคนก็ชอบบางคนก็ดูบางคนก็พอเวลาผ่านไปก็มีคลิปใหม่เขาก็ดูคลิปใหม่อันนี้ไม่ว่ากันนะทุกคนนะ ก็ชมเราก็ลงให้ชมเรื่อยๆหาดูย้อนหลังก็ได้บางคลิปก็มีคลิปพี่พึ่งพุ่มพวงอย่างวัดทับกระดานคนก็ยังเข้าไปดูนะ ปีที่แล้วน้องต้นข้าวไปงานวัดทับกระดานอ่ะปีแรกวันแรกครั้งแรกไป2วันเลยปีนี้จะได้ไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็มาลุ้นกันให้ขี้แตกว่า เขาจะเชิญไหมหรือว่าเราจะขอกรรมการวัด เพราะว่าถามพี่ปุ้มแล้วพี่ปุ้มไกรสอนบอกว่า งานน่ะกรรมการจัดงานคือวัดจ้ะ ไม่น่าจะเกี่ยวนะอันนี้เราขยายความนะถ้าเกิดพี่ปุ้มพูดแบบนี้แสดงว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับพี่น้องพี่น้องๆของพุ่มพวงพี่พึ่งเขาคงไม่มาห้ามใครหรอกว่าไม่ให้ไปหรือไม่เชิญใครคงก็ติดต่อที่วัดน้องต้นข้าวมีสิทธิ์ไปอยู่แล้วใช่ไหมในฐานะคนไทยแถมเป็นนักร้องด้วยอ่ะขนาดนักร้องเด็กๆอ่ะยังไปร้องวันที่9เลย9มิถุนาวันที่10มิถุนาไล่ไปถึงวันที่16มิถุนางานมีเป็น10 วันทุกคนจ๋าน้องต้นข้าวก็ต้องไปเพราะยิ่งดังยิ่งต้องแบบนะยิ่งรักพุ่มพวงอยู่แล้วด้วยไงเราก็อยากไปใช่ไหมล่ะปีนี้เราไปแน่นอนทุกคนเคลียร์งานไว้เรียบร้อยแล้วนี่อีกตั้งหลายเดือน อาจารย์ไฮโซจะไปแล้วก็ไปถ่ายบรรยากาศงานวัดของกินทุ่งนาหลังวัดทับกระดาน ซึ่งเป็นวัดที่ สำคัญวัดหนึ่งนะในจังหวัดสุพรรณบุรีแต่ไปยากมากทุกคนใครไปที่ต้องถือว่าต้องมานะพยายามมากๆนะ เมื่อกี้ก็ถ่ายคลิปไปก็พูดเรื่องบ้านเมืองไปยังไม่ทันจบเลยช่วงนี้เราก็สนใจบ้านเมืองบ้างนะอย่าเซาะกร่อนบ่อนทำลายชาติบ้านเมืองนะเดี๋ยวนี้มันน่ากลัวมันมีพรรคการเมืองที่ตอนนี้ก็กำลังแบบโดนคดีความศาลก็ทำงานช้าอยู่บ้างอืดดองมากไม่ยอมให้มันติดคุกบางคนนะอุทธรณ์แล้วอุทธรณ์อีกใช้เอกสิทธิ์สสคุ้มหัวกระบาลให้มันมาสู้คดีไง แล้วมันก็ด่าเจ้าด่าสถาบันด่าในหลวงหยาบๆคายๆพวกเนี้ยจะเก็บไว้ทำไมถูกไหมคนไม่ดีอ่ะแต่มันมีพวกไงทุกคนพอมันมีพวกมันก็จะแบบป้องกันกันเองปกป้องกันเองเข้าข้างกันอย่างนั้นอย่างนี้กฎหมายไปกลั่นแกล้งพวกมันบ้างอย่างนั้นอย่างนี้นึกออกไหมพวกเนี้ยบาปกรรมมากเขาเรียกว่าเป็นเดรัจฉานในร่างมนุษย์ค่ะนะคือประเภทแบบเห็นกงจักรเป็นดอกบัว เข้าข้างคนผิดไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษเขาเรียกว่าเดรัจฉานในร่างมนุษย์ฉะนั้นพวกเรานะเรามีเสียงเพลงในหัวใจเราก็ต้องรักชาติด้วยนะบางคนนี้ มัวแต่บันเทิงเซาะไปวันๆนึกออกปะ ไม่ได้ทำประโยชน์อะไรกับประเทศชาติแถมแบบไม่สนใจชาติบ้านเมืองเขมรจะยิงเขมรจะดุเห็นจะบุกไทยเห็นไหมมันมีอีอดีตดีเจอ่ะผู้หญิงอ่ะ ที่ชื่ออีผักชีอ่ะ มันออกมาเห็นไหม มันเป็นสามกีบมันก็โผล่หางให้เห็นถ้าเกิดมันไม่ออกมาดิ้นนะหลังเลือกตั้งให้อย่างงู้นอย่างนี้เห็นไหมเราก็จะไม่รู้หรืออีหมอสามกีบก็เหมือนกันอีพวกที่มันมีข่าวอ่ะใช่ไหมบางคนอ่ะไปขโมยเพชรขโมยอะไรเขาเมื่อก่อนอ่ะตอนนั้นข่าวดังมากคนไทยบางคนอาจจะลืมไปแล้วแต่บางคนก็จำแม่นค่ะว่าอีหมอสามกีบมีพฤติกรรมยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นสามกีบ นะฮะเป็นพวกส้วมที่แบบว่าไม่ได้อยู่ข้างชาติจริงค่ะมันบอกว่ามันรักชาติแต่มันไปเข้าข้างพรรคการเมืองที่คิดล้มล้างการปกครองล้มเจ้าด่าในหลวงอย่างเงี้ยเหรอเรียกว่ารักชาติแล้วก็ไปเข้าข้างเขมรบางพรรคมึงเห็นไหมพรรคการเมืองบางพรรคแดงส้วมอย่างเงี้ยกูไม่เอาแต่ล่าสุดเนี่ยอีหนูมันจะไปชวนมาร่วมรัฐบาลก็คือพรรคแดงใช่ไหมมันเคยร่วมกันแล้วไงมึงมันก็เคยอยู่ไทยรักไทยด้วยกันมาที่ถูกยุบกันไปตอนนี้มันเป็นพรรคใหม่เราก็พยายามลืมมึงเป็นพรรคใหม่แล้วมึงก็ต้องเป็นคนดี มึงออกมาแล้วแต่ตอนนี้มึงไปชวนกันมารวมกันเป็นรัฐบาลก็เข้าใจแหละเป็นรัฐบาลผสมเพราะมันต้องใช้เสียงข้างมากอ่ะเข้าใจไหม จะไปด่ามากก็ไม่ได้เพราะว่านี่คือการเมืองมึงเลือกเขามาแล้ว พรรคอันดับหนึ่งก็ให้เขาจัดตั้งรัฐบาลไปอันดับสองมึงก็อย่าไปจัดแข่งบางคนบอกว่าจัดแข่งได้ทำไมจะไม่ได้มารยาทมึงพรรคอันดับสองส่วนใหญ่เขาจะต้องรอเป็นฝ่ายค้านเข้าใจไหมมึงจะมานั่งไปรวมกันเป็นควายแดงสามกีบส้วมแล้วก็ไปตั้งแข่งกันมันน่าเกลียดไงเพราะเขาไม่ได้เลือกมึงมาชนะอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งต้องให้เขาจัดตั้งก่อนนี่เห็นไหมได้ความรู้นอกจากจะร้องเพลงฟังเพลงเราก็ยังมีความรู้เรื่องบ้านเมืองความรู้เรื่องการเมืองว่ามารยาททางการเมืองต้องมี เลือดรักชาติห่วงใยชาติต้องมีนะมึงอะไรประมาณนี้ เนี่ยทุกคนใครจะซื้อโรงแรมซื้อแบบบ้านตึกแถวมาอยู่ข้างในบรรยากาศเงียบมากติดกับคลองร1ทุกคนจ๋าแล้วก็ข้างหลังตรงเนี้ยเดินทะลุไปด้านหน้าถนนเพชรเกษมก็ไปสนามบินก็ไปสลากกิมหยงก็ได้ไปวัดพระนอน วัดหาดใหญ่ในที่มีพระนอนที่สวยที่สุดก็ไม่ไกลเดินไปประมาณ 700-800 เมตรทุกคนตลาดนัดก็มีทั้งอาทิตย์เลย7วันมีหมดเลยนะฮะทุกวันก็มีตั้งแต่ตอนเช้าทุกวันตลาดนัดทุกวันพุธก็มีตลาดนัดวันอาทิตย์ก็มีของกินเยอะอร่อยมากทุกคน